ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดเมื่อวันก่อนนั้นได้นำแว่นมาส่องศาลฝากท่านว่าด้วยศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลเทพารักษ์แล้วก็ศาลปู่ย่าตายาย เพราะวันนี้จะเป็นแว่นส่องศาลตอนที่สองว่าด้วยแว่นส่องศาลท้าวมหาพรหมหรือศาลพระพรหมในการพูดถึงการกราบไหว้หรือบวงสรวงเซ่นไหว้ศาลท้าวมหาพรหมนี้ก็จะมองเป็นสองแง่สองมุมนะครับ แง่แรกนั้นจะเป็นการไหว้ท้าวมหาพรหมในแง่ของไสยศาสตร์ แง่ที่สองนั้นจะเป็นมองในแง่ของพุทธศาสตร์ จะเรียนฝากท่านอย่างนี้ถือเป็นการฝากแนวคิดเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ท่านที่เคารพครับ เอาละมาว่าในแง่ของไสยศาสตร์ก่อน หลายท่านไปไหว้ท้าวมหาพรหมก็มักจะเป็นการไหว้ตามความเชื่อโดยเชื่อว่าท้าวมหาพรหมนั้นเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ อยากจะเรียนว่ามหาพรหมหรือพระพรหมนี่เป็นหนึ่งในสามของเทพเจ้าในศาสนาฮินดู หรือพวกนับถือพราหมณ์นะครับ เขาจะมีพระเจ้าอยู่สามองค์คือพระพรหม พระนารายณ์แล้วก็พระศิวะ เพราะฉะนั้นพระพรหมนี่ก็ถือเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งของศาสนาฮินดูหรือลัทธิพราหมณ์นะครับ เพราะนั้นคนที่ไปไหว้พระพรหมนี่เขาจะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อที่ว่าพระพรหมนั้นเป็นผู้บันดาลเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นถ้าเรามีความเชื่อเกี่ยวกับท้าวมหาพรหมเราเข้าไปบวงสรวงเซ่นไหว้แล้วเราก็จะอธิษฐานขอโน่นขอนี่สารพัดแม้แต่บางคนไม่มีบุตรธิดา ไปขอบุตรธิดาจากท้าวมหาพรหมอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะปรารถนาอะไรนะครับ บางท่านก็บอกสมหวัง บางท่านก็บอกไม่สมหวัง ก็ไม่เป็นไรนะตามความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ ก็เป็นการกล่าวโดยสรุปว่าการไหว้ในรูปแบบของไสยศาสตร์นี้เป็นการไหว้เพื่อที่จะเอาพระพรหมนั่นแหละเป็นที่พึ่ง ถือเป็นการหาที่พึ่งภายนอก นี่เป็นการไหว้พระมหาพรหมในรูปแบบของไสยศาสตร์ครับ ต่อไปจะมามองในแง่ที่สองแง่ที่สองนี้ก็เป็นคนอีกจำพวกหนึ่งที่ไปไหว้แต่ไม่ได้ไหว้ในรูปแบบของไสยศาสตร์ แต่เป็นการไหว้ที่เป็นการไหว้ในรูปแบบของพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์นั้นจะไม่อิงความเชื่อเป็นตัวตั้ง แต่จะอิงความคิดเรื่องของสติปัญญาเข้ามาประกอบด้วยนะครับ หมายความว่าคนที่ไหว้ในแง่ของพุทธศาสตร์นั้น จะมองในแง่สองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือมองในแง่ของบุญคุณ เอาคุณธรรมมาเป็นตัวตั้งนะครับ โดยจะมองในแง่ของ ธรรมะของนักปกครอง พระพรหมจะหมายถึงผู้ที่มีอำนาจในการปกครอง เริ่มตั้งแต่ปกครองในบ้านในเรือนนะไปในตำบลในอำเภอในจังหวัดไปจนถึงระดับประเทศ ไปจนถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ล้วนแต่เป็นผู้ที่อยู่ในฐานะของ นักปกครองนะครับ เพราะนั้นการไปไหว้ในรูปแบบของพุทธศาสตร์นี้จะมองในแง่ของว่า ผู้ที่เป็นนักปกครองนั้นท่านจะประกอบด้วย หลักพรหมวิหาร4ประการก็คือเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขา เราไปน้อมรำลึก ถึงว่าเรานี้อยู่เย็นเป็นสุขได้ก็เนื่องจากมีนักปกครองที่ดี เริ่มตั้งแต่ผู้ที่เป็นผู้พาเราสร้างบ้านแปลงเมืองมาตั้งแต่สถาบันพระกษัตริย์ ลงมาจนถึงนักปกครองท้องถิ่น ผู้ที่ทำงาน แทนพระเนตรพระกรรณของพระกษัตริย์ เพราะนั้นทุกท่านที่เป็นนักปกครองนั้น ท่านปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ก็เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่มีพรหมวิหาร4ประการคือท่านประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา เราไปไหว้เราก็น้อมรำลึกถึงผู้ที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ท่านดูแลปกครองตั้งแต่ ประชาชนทั่วแผ่นดินมาจนถึง ทุกคนในบ้านในเรือนของเรา เราอยู่เย็นเป็นสุขด้วย นักปกครองเหล่านั้นท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรมนั่นเอง ประการที่สองมองในแง่ของนักปกครองที่อยู่ใกล้ตัวเรา ทุกคนในบ้านในเรือนนี้ล้วนแต่มีนักปกครองประจำตัว ก็ได้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายนั่นแหละ เป็นนักปกครองที่ใกล้ตัวที่สุด ปู่ย่าตายายบิดามารดา ท่านก็มี หลักพรหมวิหารสี่เป็นหลักในการดูแลบุตรหลาน นั่นก็คือท่านจะมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาในการปกป้องดูแลบุตรหลานของท่าน เพราะฉะนั้นเราทุกคนเป็นคนที่มีบิดามารดามีปู่ย่าตายาย เราก็มานึกถึงว่าเราอยู่ได้มี ชีวิตเป็นอยู่อยู่เย็นเป็นสุขได้ด้วย ปู่ย่าตายายบิดามารดาของเราท่านเป็นผู้ที่ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อเรา เราจึงมีชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขปัจจุบันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราไปกราบศาลพระพรหมนี้เราก็นึกถึงบุคคลเหล่านี้แหละ ตั้งแต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ลงมาจนถึงบิดามารดาของเรา เป็นการน้อมรำลึกว่าท่านเหล่านั้นมีเมตตาธรรมสี่ประการนี้ เราต่อไปเราก็จะดำรงชีวิตด้วยหลักแห่งเมตตาธรรมเช่นเดียวกัน มันก็จะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตของเราแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยทั่วไปด้วย ท้ายที่สุดนี้อยากจะฝากเป็นข้อคิดสะกิดใจทุกท่านว่าก่อนที่ท่านจะไปไหว้ศาลพระพรหมนอกบ้าน หากท่านจะไหว้พระพรหมประจำบ้าน คือไหว้บิดามารดา หรือขอพรจากบิดามารดาที่บ้านก่อน ก็จะเป็นสิริมงคลประจำตัวท่านเป็นอย่างดียิ่งทีเดียว นี่คือพระพรหมที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือบิดามารดาของท่านนะครับ นี่คือข้อคิดที่เกิดใจฝากท่านวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านตามชมครับ ขอบพระคุณครับ